นี่นะคะ คือเบี้ยนะคะ ภาคอีสานเรียกว่าเบี้ย ทางเหนือเรียกว่า ก้า สวยมากเลย ต้องใส่ปุ๋ยใช่ไหม สะเดา สะเลียม สะเดาป่า ต้นสะเลียม โอ้บานใหญ่และเห็ด เห็ดบานใหญ่แล้วนะคะ เห็ด วันที่สาม นะคะ ต้นสะเดา สะเดา สะเดาป่า อันนี้ต้น ไม่รู้ลูกสาวให้มาปลูก น่าจะเป็นมันแก้ว มันแก้ว มันแก้ว ต้นมันแก้วนะคะ มันแก้ว ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้หงด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ นะคะนี่ต้นขนุนเนี่ยลม ลมแรงมาก ลม ลมแรงแรงลมแรงแรงลมแรงแรง อย่าฝันอะไรลมลมแรงแรงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊หงด้วยเด้อ นะคะนะคะ ภาพบรรยายนี่เห็ด เห็ดที่เจ้าของถ่าย เห็นอยู่นี่เห็นไหม ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ลมแรงลมแรงอย่าฝันอะไรลมลมแรงแรง นะคะพี่น้อง เบี้ยเบี้ย เบี้ยหรือต้นกล้า ต้น ทุเรียน